งเลย <laughs>
อุ้ยรถแล้วเล่นกัน
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ขึ้นรถยันรับรู้นี่
จ้า น่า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  แอะมือเปื้อนแล้ว แป๊บเดียวอยู่กรุงเทพยังกลับมาเล่นดินแล้วเนี่ย ไหน เหยียบไว้เออเหยียบไว้เหยียบไว้ลูกเหยียบไว้ แอะบ่เล่นลูกบ่เล่นครับเปื้อนครับโอ้โหชอบและดินเนี่ย โอเคจับมือจับมือจับมือ โอเคจับมือ ไป ไปไหน วิ่งไหนวิ่งไหนรถเยอะเลย ไปเอามือมา แม่พาวิ่งไปออกกำลังกายไป ไปวิ่งกันเร็วเร็วเร็ว จับมือหน่อยจับมือหน่อยครับจับมือหน่อยครับ เอากันนะ โอ้ย เก่งจังเลยเก่งจังเลยครับ ไหนวิ่งมาหาแม่ก่อนแล้ววิ่งมา ไหนวิ่งมาหาแม่ก่อนแล้ววิ่งมาหาหน่อย มันดื้อ อยู่บ้านอุด นานไปหน่อย
เออเดี๋ยวจะพามันกลับแล้วอาทิตย์หน้า
อ้าวทำไมกลับเร็วจัง
ออกได้ รถไม่ไม่ไม่
ว่าสิขายรถมอไซค์เรือบ่บ่บ่ต้องขายขายได้มอไซค์ คัน คันขายเบี้ยเบี้ย ว่าบ่ขาย ขายได้ มอเตอร์ไซค์ ขายอะ ใส่รถ
รอไป
อะไร
โน่นที่มัน
ดูดิ
หัวบ่ล่ะ มันรถมัน
ไว้
ร่างไปได้ดอก
เสาร์อาทิตย์ให้ลาก็ ส่วนมากเขาหยุดวันเดียวแต่ถ้ากลับก็ลาเสาร์อาทิตย์